สวนดิไอ้สัตว์
สวนดีวะ
เฮ้ยเฮียเอ้ยเล่นโคตรแบบ ถือว่าทุกอย่างไม่มีติดค้างอาเชิญมาแล้วก็ให้มันจบ
โอเคตอนนี้คือต้องตัดสินเลยเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรก็เกิดขึ้นก็แล้วแต่ตอนนี้พี่กับผมตัดสินที่ตานี้
เอาโอเคพี่เพราะว่ามันก็ดึกมากแล้วด้วย
ถ้าผมเล่นแผนนี้ก็จบเกมเลยแล้วกันมางั้นตอนนี้คือจบเลยนะพี่ไม่มีการพูดไม่มีการอ้างแล้วนะตอนนี้ไม่มีรีเกมนะผมบอกก่อนแค่นั้นแหละผมพูดแค่ว่าให้พี่รู้
คือแพนด้าสู้พี่ไม่ได้เว้ยน้อง
โอเคงั้นหนึ่งลูกเลย พูดมากไป
พี่ว่าเราควร1-1นะเพราะว่าพี่ไม่ได้โฟกัสเกมเท่าไหร่เลยอะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยไม่ได้ครับไม่โนไหนบอกไม่อ้างตอนนี้มันไม่อ้างนี่พี่ตอนนี้คือตามเกมเลยสกอร์มันขึ้นไหมพี่สกอร์มันขึ้นไหมมันขึ้นโอเคแต่พี่ต้องเล่นไปครับอันนี้ไม่มีการรีนะครับเฮ้ยเงียบว่ะคนดูมีคนเงียบเฉยมีคนเงียบเฉยเดี๋ยวตอนนี้บุกไม่ได้เดี๋ยวร้องอีกครับคนดูเดี๋ยวร้องให้ผมเปลี่ยนแผนอีกบอกพี่บุกไม่ได้เลยอ่ะเอาใหม่ดิ เกือบนะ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 วัยรุ่น เกือบนะวัยรุ่นอุ้ยจุดโทษไหมโอ้ ล้มหน่อยท้องตึงไม่จุดโทษ
สวนดิเหี้ย สวนดิไอ้สัตว์
สวนดีวะอยากโดนวะ
โลกกูเล่นเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้
อะไรอ่ะไหนพี่เต่าไหนพี่บอกว่าพี่ไม่อ้างแล้วไง
รูปเกมไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร ก็ไม่อ้างกูตั้งใจอยู่นี่ไงมาดิ
เฮ้ย มันล้ำพี่ดูดิ
อุ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ว้าว ว้าวราชาเป้า อ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะ มาดิ
เนี่ยได้แต่ลูกแบบนี้พี่ภูมิใจมั้งโอ้
สู้ สู้
เฮีย
สู้
ไอเฮีย assist อีกแล้วควยเอ้ยดูดิแม่ง assist ตลอด
ยิงแสกหน้าไอ้เหี้ยไม่ฉลงไม่ฉลับสักนิดแสกหน้า
โอ้โห นี่ไงไม่ใช่แบบสักนิดไอ้เฮียนี่ฟันศอกเป็นมวยไทยเลยมันปะวะ
ไอ้เหี้ยยิงแสกหน้าจัดไม่ฉลับใครเลยผ่าน
แม่งเอ้ย
3-4 ตัวเข้าไปอ่ะแบบแสกหน้ากูอ่ะโดเอ็ม้ซีกูอ่ะอิมเมอร์บิลี่
โอ
ตัวกระจอกไอ้เหี้ยตัวกระจอกกระจอกกระจอกเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวตัวกระจอกเหรอ ตัวกระจอกเหรอ ตัวกระจอกเหรอหนุ่มเฮ้อหนุ่มโดนอีโมเบเล่แค่นั้นแหละงงดิงงดิว่าไปได้ไงงงดิพี่งงนะ เริ่มเข้าสู่หมดยิงได้ปุ๊บไมโครโฟนมาเลยนะครับแต่ว่าพอโดนยิงปุ๊บ เฮ้ย เงียบเกินเงียบเกินโอเคตายห่าไปนะครับเบนเซ่ตำแหน่งมดเฮีย โอเค โอ้โหแล้วโคกจิบุฟฟอนด้วยดิยิงยากด้วยดิ
อะไรน้องอย่างเงียบอย่างเงียบพี่ขอร้องปากให้มันดีให้ตลอด
ก็ผมจะเอาอีกลูกไงผมจะเอาอีกลูกไงโอ้ยผมกะจะเอาอีกลูกกันนะ
โอ้ยเหี้ยมึงเตะอะไรนักหนาวะ
ขาหักไปเลย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเล่นโคตรแบบ
เฮ้ย ล้ำนะผมบอกอยู่
อี มันไม่ล้ำคนดูดูเอา
มันล้ำครับโอ้โหพี่แค่จะให้มันไม่ล้ำเนาะมันล้ำอ่ะเนี่ยพี่ดักกับน้าผมแต่ผมรู้ไงแล้วผมหลุดไง เฮ้ยฟาวดิโอ้ไม่ฟาวเฮีย รู้ครับรู้เฮีย เฮียหน่อยแต่ยังไม่เฮียมากนะครับคนดูพอประตูเรามาโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ยโอ้จะโดนลูกฟุกอีกแล้วครับคนดูดูดิข้างหลังผมมันไม่ค่อยทำงานนะครับจะโดนแต่ลูกฟุกอะ
โอ้
โล่งๆอิโมเบเล3 ประตูต่อ 1ไม่มีการอ้างราวท้ายดูนะครับว่าวันนี้เขาจะพูดอะไรอีกหรือไม่หรือว่าเขาจะเงียบและยอมรับความพ่ายแพ้และตบปาก <laughs> อิโมเบเล่แฮชชิเฮ้ยไม่ดับเลยเว้ยพี่กูมาแล้วมาเจอพับหนามเจอพับหนามเจอพับหนามบุกเจอพับหนามบุก อย่าลุมดิหูลุมน่ะเห็นปะคนดูเขาเล่นลุมอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าวมีเสียงแล้ว
ไอ้ตัวแม่งแบบตัวแม่งบั๊กเปล่าวะเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่บั๊กหรอกครับมันจะบั๊กได้ไงครับเนี่ย
ตัวนี้ดิปั่นไหนสัตว์
ปั่นอะไรจ้า
เฮ้ย
ปั่นอะไรจ้าปั่นอะไรจ้าปั่นน้ำเปล่าปั่นอะไรจ้าปั่นอะไรจ้า
โอ้
บบ บบ บบบบโอ้โหทะลวง ทะลวง เฮ้ยคนดูเล่นแบบคีนนะครับเล่นแบบโห
เสมอเสมอเสมอ
ฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เสมอ
คนดู คืออะไรอ่ะโอ
เออน้อง้พี่ว่าลีดีกว่า
โห
พี่ว่า พี่ว่าเราเอากันแค่นี้ดีกว่าวะ
เฮีย อะไรอ่ะเอากันแค่นี้อะไรอ่ะพี่ต้องตบปากดิโอ้โอ้
ไอ้เดี๋ยววันหลังไม่ก็ เสมอกันไปไงเออมันเล่นกันนานแล้วเอาแค่คลิปเดียวพอแล้วคลิปปะแป้งอ่ะจบแล้ว
อ่ะฮะดูดิอะไรอ่ะโอ้
เออมันจบแล้วมันจบแล้วน้องชายพี่
โอเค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 
จบแล้ว
เนี่ยครับคนดู
เชี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์กูไปทำทีมมาใหม่ก่อน
นะครับ <laughs> อะไรอ่ะไหนตบปากผมอ่ะ
ตบปากเลยเอาตบแป้งอ่าได้ยินเสียงอ่ะเออ
โอ้ตบทีเดียว
ทีเดียวบอยเฮีย
เออโอเคโอเคโอเคก็ถือว่าเขาแพ้นะครับผมจริงๆผมไม่ได้อะไรมากนะครับคนดูเขาตบไม่ตบก็ได้แต่ว่าเขาแพ้ผมนะครับ <laughs> แพ้แบบตึงๆ